สวัสดีเช้าวันหยุด จุดมุ่งหมายของเราคือ Pattaya ก่อนจะไปก็แวะทานข้าวที่แม่กุหลาบ หนองเบนนครสวรรค์นะครับ ระหว่างทางครับเราเจอ กับ กระจับ ซาโจ้ไม่เคยกินครับตั้งแต่เกิด ก็เลยแวะซื้อโอ้โหบรรยากาศข้างหน้าครับ ระหว่างทางฝนตกฝนหยุดตลอด มาเที่ยวทะเลครั้งนี้ฝนตกตลอดทางเลยครับ นี่ทาง ที่พักมอเตอร์เวย์นะครับ เราก็มาแวะทาน อาหารเที่ยงกันฮะก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรกะทิสุพรรณบุรีนะครับ ร้านนี้เขาแต่งร้านได้สวยงามมากครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะชิมได้นะครับ แก้วน้ำก็ใช้เป็นขันนะครับ ขันเล็ก น่ารักดีครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ หมูนะครับ หมูตุ๋น ถึงที่พักแล้วครับ รอบนี้เรามาพักที่ฮิลเฟสโก้นะครับ Pattaya ครับ ได้พี่หมวยครับเป็นคน ติดต่อประสานงาน เรื่องห้องพักให้ เลิศหรูอลังการมากครับ เราเลือกห้องที่ติดกับสระว่ายน้ำเลยครับ โรงแรมนี้สามารถจะนำสุนัขเข้ามาพักได้ด้วยนะครับ น่าจะเสียค่าใช้จ่ายตัวละ300หรือยังไงถ้าผมจำไม่ผิด ห้องพักเลิศหรูอลังการมากครับ มาถึงซาโจ้ก็ถอดเสื้อเตรียมลงสระเลยครับ เนี่ย ชอบเขาละ เตียงนุ่มนอนสบายมากนี่เปิดประตูมาปุ๊บเจอสระน้ำเลยครับ บรรยากาศดีมาก เรียบร้อย ของชอบของเขาละครับ เล่นทั้งวันก็เล่นได้ อาหารมื้อเย็นครับ เราไปทานอาหารที่ร้านอาหารปูเป็นนะครับ อาหารเขามีหลากหลายมากครับ คนเยอะมาก ผมไม่ได้มานาน ปีนี้มาแบบคนเพียบเลยครับ ต้องจองคิว นั่งรอครับ ระหว่างนั่งรอก็จิบน้ำเก๊กฮวยไปเบาๆ อาหารเราสั่งมาเยอะมากครับ ราคาก็ผมว่าราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ถือว่าคุ้มครับ กุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็จะมีพวกปูนิ่มผัดผงกะหรี่ ต้มยำโป๊ะแตก ต้มอะไร ทอดมันกุ้ง แล้วก็หมดวันไปอีกหนึ่งวันครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2ครับ ตื่นมา สายๆ 8-9 โมง มาถึงก็ นอนเล่นนั่งชิวๆริม สระน้ำกับบรรยากาศสุดฟิน เช้ามาก็ลงน้ำเลยครับ ก่อนจะไปทานข้าว ลุย เล่นได้ทั้งวันครับ ซาโจ้ <laughs> กำลังหัดว่ายน้ำครับ แล้วเราก็มาทานอาหารเช้ากันนะครับ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ครับ ไข่ดาวเบคอนฮอทดอก ข้าว กาแฟ ขนมปัง ผลไม้สลัด โอ้ หลากหลายครับ บรรยากาศดีมากครับ เช้าๆ สายมาเราก็ออกจากที่พักครับ ที่เที่ยวที่แรกครับ ก็เป็นอควาเรียมนะครับ Underwater World นะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ พาซาโจ้มา เข้าชม ค่าเข้าชมคนละ 250 บาทนะครับ เด็กก็ 150 บาทครับ ข้างในก็จะมีของฝากมี หลากหลายนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงวันธรรมดานะครับ คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เข้ามาถึงก็เขามีบริการถ่ายรูปเลยครับ เดินวนครับเดินวนเข้าไปตามทางเลยครับ ตู้ปลาสวยงามครับ น่าจะเป็นปลานกแก้วนะครับ ทางเข้าปลาสีชมพู แล้วเราก็จะเข้าไปในถ้ำอุโมงค์นะครับอควาเรียม Underwater World Pattaya ใครผ่านไปผ่านมาก็เข้ามา ชมมาเที่ยวกันได้ครับ เด็กๆชอบมากครับโอ้โหปลาหลากหลายสายพันธุ์ครับ โจบอกตกใจปูอยากกินจังเลยตัวใหญ่อย่างนี้ แล้วเราก็เข้าอุโมงค์ปลาอุโมงค์แรกนะครับ แล้วก็จะเป็น ร้านของฝากนะครับภายใน อุโมงค์แรกที่จะเข้าอุโมงค์2ครับอุโมงค์2ก็จะมีปลา ตัวใหญ่ๆเยอะเลยครับ ตัวใหญ่กว่าซาโจ้ครับ ปลากระเบนตัวใหญ่มากครับ นี่ก็จะเป็นปลาช่อนอเมซอนครับ แล้วก็จะเป็นปลากระบอกปลาอะไรปลาทะเลเนาะ ปลากระเบนครับ นี่ลูดขอบกระจกเลยครับ ติดหัวข้ามหัวเลย ตัวใหญ่มากครับ ลองดูครับ โอ้โห สวยงามมากครับ ภาพนี้ สองตัวเลยครับ ปลาช่อนอเมซอนมาพาดอีกหนึ่งตัวครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ Underwater World Pattaya สวยงามมาก เขาเห็นเราถ่ายเขาก็มาแบบเหมือนเขารู้กล้องมากเลยครับปลา เรียบร้อยครับ เราก็ เริ่มจะออกทางออกแล้วครับ ออกมาชมทะเลช่วงบ่ายครับ ทะเลหาดจอมเทียนครับ Pattaya บรรยากาศชิลมากครับ หาดทรายสวยงามมากเลยครับ มาถึงก็ลงทะเลก่อนเลยครับ สวยงามครับ หาดทรายจอมเทียน ปูเสื่อนั่งริมหาดได้เลยนะครับ นี่จะเป็นอาหารเช้าของวันที่2ที่เรามาพักนะครับ วันสุดท้ายก่อนเราจะกลับบ้านนะครับ บรรยากาศดีมากครับ
ฮิลเฟรสโก้ Pattaya ครับ
และแล้วเราก็เช็คอินออกจากที่พักแล้วเราก็ขึ้นมาที่อนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรนะครับ มากราบสักการะนะครับ ก่อนเราจะกลับบ้าน วันจะกลับครับ แดดออกครับ แดดร้อนมาก วันมานี่ฝนตก วันนี้วันจะกลับ อากาศดีมากครับ บรรยากาศ วิว เมืองพัทยานะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ มากราบสักการะขอพรนะครับ มากันได้นะครับ อยู่บนยอดเขาครับ พัทยาครับ ระหว่างพัทยากับจอมเทียนเนาะ เสร็จจาก สักการะบูชาแล้วเราก็มาแวะที่ร้าน รองเท้ามือสอง เป็นร้านที่ครูแพรชอบมาก บอกถ้ามาพัทยาต้องมาแวะให้ได้ ไปดูเฉยๆ เขาบอกงั้น เขาบอกว่าไปดูเฉยๆ เรามาดูกันครับว่า มาดูเฉยๆนี่คือ ได้ไปกี่คู่ครับ รู้จักทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ มีทุกยี่ห้อครับ แม่ค้าลุง ร้านแม่ค้าลุงนะครับ พัทยาครับ มีชั้น2นะครับ เบอร์รองเท้าเบอร์ใหญ่ๆจะอยู่ชั้น2นะครับ ชั้นแรกจะเป็นเบอร์เล็กๆ ไซส์ใหญ่ๆจะอยู่ชั้นบนนะครับ มีทั้งไนกี้พูม่า มีหลากหลายมากเลยครับ สวยๆทั้งนั้นครับ คู่ละไม่ถึงพัน ราคาตั้งแต่ 300 400 500 ขึ้นไปนะครับ นี่คู่นี้
Under Armour นะครับ คู่นี้นักกีฬาระดับโลกเขาใส่กันนะครับ ชอบจัด
มาดูเฉยๆครับ ห่อเป็นถุงครับ โดนไป3คู่ <laughs> ก่อนเดินทางกลับครับ ขากลับเรามาทางเส้นบางแสนนะครับ ไม่ได้มานาน หาดบางแสนก็สวยมากครับ แล้วเราก็มาแวะทาน ข้าวที่อ่างศิลาครับ เป็นร้านอาหาร ริมทะเล บรรยากาศดีๆครับ กับของโปรดซาโจ้ครับ หอยนางรมครับ ของโปรดเขาเลย กับ ต้มโป๊แตก จ้อปู ส้มตำครับ ไก่ทอดครับ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ และนี่ ของโปรดซาโจ้ครับ หอยนางรม ทานข้าวเสร็จครับ เราก็มาแวะ ที่สะพานปลาครับ ตลาดสะพานปลา มาแวะซื้อของกลับบ้านครับ ไปดูกันว่า ในตลาดสะพานปลามีอะไรมั่ง ที่จอดรถกว้างขวางครับ เดี๋ยวนี้เขาทำตลาดใหม่ สะดวกสบายมากขึ้นเยอะเลยครับ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นที่ขายของเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้เขาไปทำตลาดอยู่ข้างในแล้ว ย้ายไปอยู่ข้างใน ทำจัดระบบระเบียบสวยงามมากครับ นี่ตลาด อ่างศิลาครับ ตลาดอ่างศิลา ร้านค้าเป็นล็อกเป็น สัดส่วนดีมากครับ ของทะเลสดๆใหม่ๆ มีครบทุกอย่างครับ บริการนึ่งย่างให้พร้อม จะรับประทานตรงที่ตลาดเขาก็มีโต๊ะให้นั่งนะครับ สามารถซื้อตรงนี้นึ่งตรงนี้แล้วนั่งทานตรงนี้ได้เลยนะครับ ของฝากหลากหลายครับ ของทะเล สดๆใหม่ๆเพียบ เนื้อปูแกะแล้ว ปูม้าสดๆนะครับ ตัวใหญ่ๆ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะ ช้อปปิ้งซื้อของ กันได้นะครับ ตลาดสะพานปลาอ่างศิลา ปูทะเลครับ ปูเนื้อปูไข่เยอะแยะมากมาย มีทั้งแกะแล้วไม่แกะก็มี หอยแครงครับ ตัวใหญ่ๆเลย โลละ140 บาท ข้าวหลามครับ
ร้านนี้ก็จะมีแจงลอนด้วยนะครับ รสชาติอร่อยครับ
ข้าวหลามช็อต
ขนมจากครับ
หม้อแกงนะครับ ที่นี่ก็มีขายครับ ขึ้นชื่อมากครับหนองมนข้าวหลามหนองมนนะครับ ปลากระพงตัวใหญ่ๆหอยแครงนี่180ครับตัวใหญ่มาก หอยหวานโอ้โห
หอยแครงไซส์ใหญ่ครับ ใหญ่มาก
ปลาหมึกแห้งกุ้งแห้งมีครบทุกอย่างครับ
ตลาดอ่างศิลา จบทริป Pattaya 2 คืน 3 วันถึงบ้านโดยสวัสดิภาพครับ ติดตามชมทริปต่อไป โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ